ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3ผมได้เดินทางมาจังหวัดปทุมธานีเพื่อมาหาพี่ชายคนหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีคนในช่อง The สกาย ด้วยนะครับ
นั่นก็คือแจ็คกี้พาเจ๊ง
สวัสดีครับผมนายแจ็คพาเจ๊ง
ตี 3กูมาทำอะไรที่นี่วะเฮ้ย หมาเห่าอะไรวะ ก็กราบสวัสดีครับคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยอยู่กับผม The สกายทุกคนวันนี้ผมมาทำอะไรอยู่ที่จังหวัดน่าจะปทุมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนคือผมได้ไปซื้อรอกมา รอกมือสองอ่ะเป็นรอกของค่าย Daiwa แล้วทีนี้ผมก็เอ้ยมันเป็นรอกมือสองผมก็เลยอยากจัดใหม่ไงผมก็เลยเอ้ยนึกถึงใครไม่ได้นอกจากพี่ชายผมก็คือใครดีวะเอาเป็นว่า เอ้ยคำนี้มันคุ้นๆนะเหมือนเราเคยเจอกัน ที่ไหนที่หนึ่งที่เราเคยไปตกปลาน่ะ แต่ไม่รู้ว่า เขาจะอยู่หรือเปล่านะทุกคนนะเวลาตี 3อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปหาดูก่อนเรียกแม่งเลยแหละ เอ้ยแจ็ค เอ้ย แจ็ค เฮ้ยใครวะนะ
มาทำไมอะไรตอนดึกเนี่ยฮะสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีคนในช่อง
โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
The สกาย ด้วยนะครับผม
ครับก็นี่แจ็คกี้นะครับผมนะโอ้เราไม่ได้เจอกันนานมากล่าสุดที่เราเจอก็คือไปตกปลาที่จังหวัดสุรินทร์นะก็ เป็นไง
ตามากเลยตอนนี้
<laughs> แสบตามากเลยตี
ตีสาม
3อ่ะทุกคน
โอ้มา
บอกเลยรบกวนพี่แกมากครับผมเพิ่งเลิกนะทุกคนนะเพิ่ง
<laughs> ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นอนเช้าอยู่แล้วปกติ
ปกติพี่แกนอนเช้าแต่ผมปกติก็คือ นอนละพี่วันนี้ผมมาทำอะไรนะพี่บอกคนดูได้ไหมเนี่ย
วันนี้น้องกายนะครับจะมาเอารอกคืนนะรอกที่เขาซื้อมามือสองแต่จะบอกว่าสภาพคือ
ใช่ แม่งโคตรเหี้ย <laughs> เหี้ยมากเลย
เชี่ยมากส้นตีนมากนะครับแต่ผมพยายามกู้แล้วกู้สุดชีวิตแล้วแล้วก็มาทำสีให้ด้วยนะครับน้องบอกอยากทำสีผมก็จัดให้ น้องบอกว่าทำสีอะไรก็ได้พี่
ใช่
ตามใจพี่เลยผมก็เอ้ยมีโปรเจกต์นึงอยากทำมาพอดีเลยก็ได้ลองกับรอกของน้องเลยเป็นเกียรติมากที่ได้ลองทำนะ
ก็คือแบบพูดง่ายๆคือผมซื้อรอกมาใหม่นั่นแหละแต่ว่าเป็นรอกมือสองแต่ทีนี้ปุ๊บรอกมันก็สภาพแบบตามสภาพอะมือสองก็เลยแบบ เอ้ย พี่แจ็คแกก็แบบรับรอกรับล้างรอกแล้วทำสีผมก็เลยเอ้ย
สีซ่อมทุกอย่าง
เดี๋ยวทำสีใหม่ทำอะไรใหม่หมดเลยดีกว่า
ใช่
ก็เลย ส่งมาทำแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จโคตรเสียเวลาผมกลับแล้วนะพี่
อ้าว
เอาตกลงเสร็จยังนี่
เสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว <laughs> นึกว่ายังไม่เสร็จ
มันเสร็จแล้วแต่ตอนนี้อาการคือมันง่อยมากเลยแต่ใช้ได้อยู่
<laughs> ใช้ได้อยู่
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตอนนี้เป็นว่าเราไปดูเลยดีกว่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านแจ็คกี้นะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราไปเจอกัน
ไป มาบ้านกันดีกว่า
ที่บ้านดีกว่าไปดูสตูดิโอเขาดีกว่าว่าเป็นยังไงบอกเลย
หมาเห่า นี่ก็จะรกๆหน่อย <laughs> มันบ้านยังทำไม่เสร็จแต่ว่าเข้ามาห้องนี้คือแบบ อีกเวนึง <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแม่งมาไงก็ไม่รู้
นี่เลย
อันนี้คือหน้าตาเจน3ยุคแรกเลยยุคที่แบบว่าไม่ได้ทำแพ็กเกจใหม่อันนี้คือยุคแรกเป็นแบบนี้เลยแล้วตัวมันก็จะง่อยๆงุ่ยๆหน่อย
ดูดิผมว่าอยู่มันไม่เหมือนตัวที่พี่ส่งไปให้ผมเล่นอ่ะ
ใช่คนละแบบเลย
คนละแบบเลยตัวนี้
อันนี้เป็นรุ่นแรกแล้วอันนี้ทำมาปั่นเว้ยไม่ใช่อะไรเห็นไหมเป็นรูปผู้หญิงคือเป็นพี่แต่งตัวเป็นผู้หญิงเว้ยแล้วปั่น
น่าจะ ใช่ เฮ้ยเจ้าผมจะโดนไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ก็นี่แหละ
นั่นแหละ
ตัวต้นกำเนิดน่าจะเป็น พูดง่ายคือตัว limited
ตัว limited
ตัว limited มีแค่ตัวเดียวอ่ะทุกคนนะ
ใช่
ตอนนี้ก็ผมก็เข้ามาในห้องแล้วนะทุกคนแต่ว่า รอกที่ผมส่งมาทำอ่ะผมดูได้ยังพี่
นี่เลย
ไหนวะพี่ เฮ้ย
tatula SV 105 ไอ้103
รอกที่ผมส่งมาเป็นรอกของ Daiwa ของอะไรนะพี่
เป็น tatula 1SV TW 103 SH รหัส H ก็คือ หมุนขวา ถ้ามี L ตามหลังก็คือหมุนซ้าย ตัวนี้เป็นหมุนขวา ก็ไอ้รอกตัวนี้มันจะเป็นรอกงานหนัก เกิดมาเพื่องานหนักเลย งานกลางพอได้ปะปลาย แต่ว่างานหนักจะคุ้มสุดนะตัวนี้
แป๊บหนึ่งนะพี่ ทำไมผมแปลกๆวะ
เอาใส่หมวกนะ
โคตรเฮียเลย
ใส่หมวกก่อน
เฮ้ยหมวกใครวะเนี่ย
<laughs>
งั้นยืมหมวกพี่แกใส่เราก่อนแล้วกันนะดูดีขึ้นมาหน่อยนะทุกคนโอเคมาเข้าเรื่องกันเรา รอกเนี้ยคือจริงๆคือผมอยากมีรอกอีกสักตัวแต่จริงผมก็มีเยอะแล้วนะหลายคนก็น่าจะรู้ผมมี DC แล้วก็ Alpha แล้วทีนี้ผมก็อยากได้สักตัวแล้วทีนี้ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบศึกษาเรื่องรอกไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ผมก็คืออยากได้รอกไปหารอกมือสองในเฟซในกลุ่มนี่แหละ แล้วทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่ารอกเนี้ยมันเล่นงานประมาณไหนก็คือผมรู้อยู่ว่ามันเล่นงานนี้ได้ผมก็เอามา แล้วทีนี้ผมคิดว่าผมจะเอารอกตัวเนี้ยเนี่ยตัวที่ผมได้มาเนี่ยจะไปเล่นพวกงานช่อนงานเบาๆอ่ะแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่งานนั่นละใช่ไหมพี่
ไม่ใช่งานเบา
มันไม่ใช่งานเบา
อัลฟาเองอะคืองานเบาเลย
อัลฟาผมคืองานเบาแต่ว่าผมจะเอาอัลฟาไปเล่นงานหนัก
แล้วสลับกัน
<laughs> มันสลับกัน
โคโลโดนั่นแหละงานหนักตัวดีเลยอ่ะ
คือโคโรโดอ่ะผมว่าเล่นงานหนักอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ที่ผมมีก็คืออัลฟานะผม ไม่ใช่แล้วต้องเปลี่ยนแนวละทุกคนต้องเอาอัลฟามาเล่นงานเบาเอาตัวนี้ไปเล่นงานหนักซึ่งตัวนี้ผมได้มามือสองสภาพก็ตามนี้เลย
ใช่ ใช่ ใช้ได้อยู่นะเนี่ย สวยอยู่แต่ว่ามีรอยธรรมชาติตามปกติของเขา หมุนก็ออกขึ้นมือหน่อย เสียงดังด้วยข้างในจะต้องล้างระบบ เหตุการณ์แรกที่เราเจอเลยคือน็อตรูด คือเหมือนกับเจ้าของเก่าอ่ะเขาพวกร้อนวิชา งัดแบบถ้าเป็นภาษาฉับศัพท์แบบวงการช่างพี่เรียกแรงควาย ใช้ไอ้พวกแรงควายอ่ะไม่ใช้สมองอ่ะในการแบบ
ไม่แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือพวกอุปกรณ์พวกเนี้ยก็สำคัญ
ขันอ่ะ ใช่
ใช่
อุปกรณ์ก็สำคัญคือ เข้าใจคำนี้ไหมครับเครื่องมือไม่ถึงอย่าทะลึ่งอยากเป็นช่าง
<laughs> จริงจริง
<laughs> นั่นแหละ คือเหมือนจะพูดแรงนะแต่คือเรื่องจริงนะเครื่องมือไม่ถึงแล้วดันทะลึ่งแบบอยากแกะอยากแงะอย่างเงี้ยงัดแล้วมันพังทีนี้ผมก็แก้ปัญหาให้ก็คือน็อตตัวที่มัน เบ้ามันเสียผมก็พยายามเอาออกให้จนเอาออกได้แล้วทีนี้ก็แก้ปัญหาไปปัญหาแรกเลยที่เราเจอคือน็อตรูดปัญหาแรกนะน็อตรูดปัญหาที่สองคือเฟืองขึ้นมือไอ้เฟืองขึ้นมือนี่คือหนักสุด
อ่า
เพราะว่ารอกเนี่ยเฟืองขึ้นมือคือทุกอย่างเกือบจบเลยเฟืองขึ้นมือแล้วก็ลูกปืนเนี่ยไม่ค่อยดี ลูกปืนฝั่งปรับคอนเนี่ยไม่ค่อยจะได้เรื่องละคือมันเลยทำให้สปูลเนี่ยหมุนหมุนหนืดๆส่วน knob เนี่ย knob ละลายไปแล้วคือรอก Daiwa เนี่ยยางเขาจะเป็นยาง EVA นะครับจะเป็นยาง EVA แล้วพอมันเจอแดดเจอน้ำเจอฝนเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะเหนียวพอมันเหนียวปุ๊บเล่นไปอ่ะจับไปโอ้มันจะติดมือเลยนะเป็นดำๆเลย
ใช่ ไอมือจับมันนะพี่อ่า
ใช่มือจับก็เลยเปลี่ยนให้นะเห็นกายว่าอยากเปลี่ยนเราก็พยายามหาให้นะสุดท้ายไปเจอ knob ที่แบบว่าเอ้ยมันใช้ได้นั่นแหละก็เลยให้น้องไปเลย
เฮ้ยพูดจริงเลยพี่
มันเป็น knob ที่แบบใส่กับรอกจีนเนี่ยแหละแต่ว่า
มันสวยอยู่นะ
เอา ไปออกงานเนี่ยประมาณ2 ครั้ง 3 ครั้งเองแล้วก็ไม่ได้ไปเปื้อนไปอะไรเลยไม่ได้เลอะเลยก็คือ ระเบิดรอกตัวนั้นทิ้งแล้วก็เอามาเป็นอะไหล่แบบเก็บเอาไว้ให้ลูกค้าของผมไงผมรับล้างรอกกับซ่อมไงทีนี้มันก็มีอะไหล่ตัวนี้อยู่ก็เห็นกายแบบบอกอยากได้ knob ใหม่เราก็ไม่รู้จะหาตัวไหนให้เนาะก็เลยเอาตัวนี้ให้แล้วแบบว่าเอ้ยมันงานหนักมันต้องทรงแบบนี้
อืม
ทรงแบบนี้มันถึงจะกระชับมือเล่นมันอะไรอย่างเงี้ยก็เอาแบบนี้ให้นะแล้วก็ งานสีของเรานะครับ
ใช่เนี่ยผมอึ้งกับงานสีอยู่ตอนแรกคือสีมันก็เป็นรุ่นของ tatula อยู่แล้ว
ใช่เขาจะเป็น
เป็นเอกลักษณ์ของ Daiwa อยู่แล้วทีนี้พอมาทำสีคือผมบอกก่อนเลยว่าเรื่องสีเนี่ย ผมคิดไม่ออกว่าจะเอาสีอะไรผมก็เลยบอกพี่แจ็คว่าพี่สีอะไรก็ได้ตามใจพี่ผมมาเห็นครั้งแรกเฮ้ย เฮียละ แม่งโคตรสวยอ่ะทุกคนนะ
ใช่ก็คือ
แล้วแบบมันเป็นลาย
เขาเรียกลายการ์ตูนเป็นลายการ์ตูน
แบบ ลายการ์ตูนนั่นแหละแล้วก็มีแบบเล่นลูกเล่นนิดนิดหน่อย
เล่นลูกเล่นเล่นเอฟเฟกต์อะไรเล่นเอฟเฟกต์ก็จะเป็นเหมือนเลือดๆหน่อยแดงๆประมาณนี้
อ่า อืม
ก็ ตอนแรกผมมีโปรเจกต์เนี้ยเอาไว้แล้วก็คือทำรอกที่เป็นลาย Berserk นะครับเป็นอนิเมะเรื่องนึงคืออยากทำแล้วตอนแรกจะเอารอกตัวเองแต่ทีเนี้ยเราจะไปหาพวกชิ้นส่วนมาทำใช่ไหมก็ขี้เกียจเหนื่อยอะช่วงนี้เหนื่อยอะทีนี้ก็กายมันเอามาพอดีแล้วก็บอกว่าสีอะไรก็ได้แล้วก็โอเคได้ลองฝีมือพอดีแล้วก็พยายามอยากทำสติกเกอร์มานานแล้วสติกเกอร์ลายการ์ตูนอย่างเงี้ยก็ได้ลองทำครั้งแรกก็เลยเปิดหัวด้วยรอกกายกันเลยคือเอกลักษณ์ไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอน
อืม ใช่ จริงพี่ผมเห็นเฮ้ยแม่งไม่มีใครเหมือนไม่มีใครทำอย่างนี้นะ
ใช่ มันไม่มีใครทำแน่นอนแบบลายแบบเป็นแล้วมันเป็นแบบเหมือนลายเลือดแบบธรรมชาติอ่ะเหมือนมันสาดจริงๆเพราะว่าเราใช้การแบบว่าสะบัดพู่กันอ่ะ
อ่า อ่า ใช่
ฟาดลงไปปุ๊บปุ๊บ 2-3 รอบแล้วมันก็ออกมาแบบมันไม่ได้การวาดอ่ะมันคือธรรมชาติเลยอ่ะธรรมชาติของมันโดยเฉพาะเลยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ปักโลโก้อะไรให้ตอนนี้รอกเนี่ยก็ ระบบข้างในเนี่ยใช้งานได้แต่อาจจะตีไม่ได้ลื่นมากเหมือนออกมามือหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจเรื่องนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเกิดมาเพื่อเล่นเหยื่อ15 กรัมขึ้น
อ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูดีกว่าว่ารอกมันเป็นสภาพยังไงก็คือมือสองทุกคนอย่า
ไปเล่น
คิดอะไรมากผมก็ไม่คิดอะไรเอาไว้เล่นเดี๋ยวเทียบให้ดูนะตัวนี้รอก
แค่นั้นแหละ ทาทูล่า
อะไรนะทาทูล่า
เรียกว่าทาทูล่า
โอ้โหผมนี่แป๊บเดียวก็ลืมละที่ผมซื้อมาแล้วก็ส่งมาทำแล้วตัวนี้ให้เทียบกับ
แมงมุม อ่า เดิมๆเลย อันนี้เดิมๆเป็นซีเรียน
ซินเลียนนะทุกคน
เนี่ยเป็นซีเรียน
นี่ อันนี้ก็ ลูกค้าส่งมาทำใช่ไหมพี่ถ้าลูกค้าเห็นก็ยืมหน่อยนะครับ
ใช่มาซ่อม
<laughs> เดี๋ยวผมเทียบให้ก่อนนะนี่เลยตัวนี้รอกที่ผมส่งมานะคือมันเป็นมือสองสภาพด้านในมันไม่ค่อยโอเคละดูการหมุนนะมันก็จะแบบ
ฝืดๆมีเสียง
มีเอฟเฟกต์ไม่ต้อง
มีเสียงอะไรเงี้ย
มีเสียงและการหมุนการอะไรมันก็แบบ ประมาณนี้ไม่ได้ลงไม่ได้ลื่นอะไรมากแล้วผมให้เทียบกับ
นะ ซีเรียน
ซิเลียนอุ๊ยสีมันสวยดีว่ะพี่
สี silver
สีโคตรสวยอะทุกคนตัวนี้
เดิมๆเขาเลยตัวนี้หล่อเคยอยากได้อยู่
หล่อมากเลย ตัวนี้เดี๋ยวหมุนให้ดูนะเดี๋ยวหมุนให้ดูนะดูนะ เอ้ย คือแบบ ผมเห็นแล้วผมแบบเฮ้ย
<laughs> คนละขั้ว
มันคนละแบบอะไรเนี่ย
คนละขั้วเลย
ก็คือต้องเข้าใจนะว่าอันนี้ก็คือมันเป็นมือสองไงทุกคนแต่ว่าสภาพแบบสีมันคือมันได้เลยสีอะไรคือถ้าเราแบบเอาสวยเนี่ยคือได้เลยแต่ถ้าเรื่อง
ใช่
ภายในมันก็อาจจะติดขัดนิดนึงแต่ก็พอเล่นได้เราไว้เล่นขำๆเฉยๆก็คนก็รู้ว่าผมอยู่กับพาเจ๊งผมไปที่ไหนก็เจ๊ง <laughs> พี่ก็เจ๊งเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงถ้าสมมติว่าอยากซ่อมมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวยกพวกชิ้นส่วนแล้วก็เดี๋ยวมันจะกลับมาลื่นแบบนี้แหละลื่นเหมือนซีเรียนเลยคือจะโหดเลยทีเนี้ย
แต่ว่าซีเรียสมันลื่นจริงนะ
เนี่ยหมุนเบาๆแขนก็ฟรีสไตล์มากเลยลื่นมากเลย
หมุนเบาๆแบบ โคตรได้เลยทุกคนนะส่วนตัวนี้ก็พอเล่นไปก่อนแล้วกันนะ
ใช่ ใช่นั่นแหละ
นั่นแหละทุกคน ก็นี่แหละทุกคนนะพาเจ๊ง Gen 4 Gen 3ก็พอละ Gen 4ยิ่งเจ๊งเอาว่าเราผมเอาไปลองใช้ดูเห็นพี่ว่า จะเอาให้ใช้ด้วยนะพี่
เดี๋ยวเอาให้ลอง
เดี๋ยวเราไปลองดูตอนแรกผมว่าจะซื้อแหละซื้อไปให้น้องๆน้องๆมันอยากได้ไงเด็กชาวบ้านมันถามหา Gen 3ด้วยพี่แต่ว่า Gen 3ไม่มีแล้วใช่ไหม
แต่เจน 3 หยุดสายผลิตแล้วตอนนี้
เรียบร้อยทุกคนใครมีเก็บไว้ก็เก็บไว้นะเผื่ออีก 2-3 ปีแบบเป็นแบบ limited เผื่อ
<laughs>
มีรางวัลไงพี่แบบว่าเอ้ยใครมีเหยื่อเนี่ย
มัน ไม่ขนาดนั้นแต่จริงๆแต่จริงๆก็น่าหานะแบบว่าทักหาแบบ
มึงได้ลอกนู่นลอกนี่ ใช่พี่
ประกาศเลยว่าใครแม่งยังมีพาเจงเจน3แบบอยู่ใน กล่องอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อยู่สภาพดีๆอ่ะ
ยังไม่เคยแกะอะไรเงี้ยอยู่เดี๋ยวตบรางวัลเสื้อหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยหมวกหนึ่งใบอะไรอย่างเงี้ยคิดอยู่
ยังไม่แก่ ผมว่า work นะทุกคนนะก็นั่นแหละใครมีก็เก็บไว้นะเผื่อมันอนาคตข้างหน้ามันก็ไม่แน่นะทุกคนนะ
มันมีคนเก็บเจนหนึ่งด้วยนะเว้ยอยู่ในกล่องเลยทุกวันนะ
Gen 1พี่ก็มีเหรอเอ้ยผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยพี่น่าจะ
มีเจนหนึ่งอ่ะ เนี่ยเจนหนึ่งห้อยอยู่นะ
ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงทุกคนเดี๋ยวพาดู
เจนหนึ่งกับเจนสองอ่ะข้างบนเจนหนึ่งกับเจนสองเจนสองสีแดงเห็นไหม
นี่เหรอพี่ นี่เลยทุกคน Gen 1นี่ Gen 2 Gen 3ก็ตัวนี้เลย
เจนสองเห็นไหม แต่ว่าเป็นตัวแบบว่าตัวเริ่มต้นแต่ว่าถ้าเป็นตัวปกติจะเป็นกรอบสีชมพู
ก็นั่นแหละ
แพ็คสีชมพู
ใครมีเก็บไว้ก็เก็บไว้นะทุกคนนะผมก็จะเก็บไว้อยู่แหละแต่เผื่อได้ อะไรสักอย่างเผื่อพี่แจ๊คแกอยากให้แบบ
เดี๋ยวให้ของเล่นไปเล่น
ไม่พวกน็อตขันอะไรก็ไป ไอ้ตัวนี้1,100ผมยังงึด เลย
<laughs>
<laughs> โอ้โหเป็นแบบไขควงที่แบบแม่งโคตรแพงเลยแต่ก็อย่างที่ว่าแหละเนาะมันเอาไว้แบบสำหรับรอก
งึดเลยอะ แพงมาก
Daiwa เลยทุกคนใครที
แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาด้ว่ย
แบบสายเล่นรอกน่าจะรู้นะใครที่ซ่อมรอกน่าจะรู้แต่ผมไม่ค่อยรู้หรอกปกติถ้าผมเล่นผมก็เอาไขควง20 บาทขันแม่งเลย <laughs> เป็นรอยอะไรก็ค่อยว่ากัน
อืม
<laughs> เก็บงานทีหลังก็ประมาณนี้แล้วกันพี่น่าจะนานพอควรละ
อ่า
EP นี้ผมก็แบบเป็นชิวๆแล้วกันเพราะว่าผมก็มาไกลด้วยแหละนะมาจนถึงปทุมเลยจากสุรินทร์แล้วผมก็จะกลับด้วยอีกไม่กี่ชั่วโมงตอนนี้จะตี
ใช่ อ่า
5แล้วมั้งเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องนั่งเครื่องกลับสุรินทร์แล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยงานกันต่อเดี๋ยวเรามาลอกเสร็จเอาอะไรเสร็จก็ไปลุยงานกันต่อนะทุกคนฝากไว้ด้วยกับแจ็คกี้นะใครสนใจก็ลองติดต่อไปดูแต่
ใช่
เขาไม่ตอบมึงหรอกลองรอดู
<laughs> พูดอีกก็ถูกอีกยิงว่ะ
ไม่งานเยอะงานเยอะ
งานเยอะ เอองานเยอะยิง
งานเยอะจริงนะทุกคนนะต้องเข้าใจกันด้วยนะทุกคนนะโอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
อืม
EP นี้ก็พาทัวร์สตูดิโอแจ็คกี้แล้วนะทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันชอบตรงนี้นะพี่
อืม มุมเขาเรียกว่าแบบ
นั่งมองได้ทั้งวัน
ใช่มัน มุมฮิวใจอะทำงานมาเหนื่อยนั่งตรงเนี้ย
คือไม่คือเราชอบรอกไงชอบอะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์รอกอยู่แล้วใครที่แบบสายทำรอกก็น่าจะเข้าใจแหละ
อืม ใช่มันเป็นมุมความสุขนะ
ไป นานพอแล้วพี่
อืมแต่
เดี๋ยวเราหาอะไรไปเล่นกันที่บ้านดีกว่าตอนนี้ก็ มาเยือนปทุมก็ ฝุ่นเยอะชิบหายแม่ง
<laughs> โคตรเยอะเลย
<laughs> แต่สุรินทร์ก็เยอะนะพี่
อืม
โอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกันด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า EP นี้ก็เป็นสไตล์แบบนั่งคุยอะไรชิวๆกันไปกับแจ็คกี้แล้วกันเพราะ EP ที่แล้วที่เราเจอกันคลิปแรกก็คือคลิปตกปลา
ครับ
EP หน้าเราจะได้ตกปลากันอีกหรือเปล่าก็รอดูแล้วกันเพราะว่าเห็นมีหลายคน
อืม
request บอกว่าอยากให้พี่ไปตกปลากับแจ็คกี้อีก
อืม
อันว่าพี่เดี๋ยวผมชวนพี่ไปตกปลาซิวเล่นดีกว่าเนาะ
<laughs>
นั่นแหละทุกคน
เดี๋ยวมีทั้งวันอ่ะเดี๋ยวไปเยอะปลาเล่นซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออมาคุย
นั่นแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคน EP นี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกันด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ฝากด้วยแจ็คกี้พาเจ๊ง
สวัสดีครับ
มาที่ไรเจ๊งทุกทีผมก็
<laughs>
เจ๊งอยู่แล้วนะทุกคนไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่บาย